ต้องหวงหน้าหวงตาเป็นพ่อหวงหน้าหวงตาดูแลลูกเป็นแม่ ก็ห่วงหวงลูกเป็นเมียก็หึงผัวเป็นผัวก็ หวงเมีย เป็นพระก็หวงวัดวาอาวาสหวงศาสนาหวงข้อวัดปฏิบัติหวงศีลหวงธรรม หวงหวง เป็นอะไรไม่ได้มันเป็นเข้าไปเถอะนะเพราะนี่มันไม่เป็นอย่างนี้ ธรรมชาติที่มันไม่เป็น มันไม่เป็นอะไร และมันไม่อะไรอะไรไม่อะไร เป็นพระเจ้าแผ่นดินก็หวงประเทศชาติบ้านเมืองหวงพระราชินีหวงหน้าตาเกียรติยศชื่อเสียงหวงประชากร หวงพลเมืองเป็นนายกก็หวงตำแหน่งหวงเก้าอี้หัวหน้าที่ ตรงตรงนี้มันไม่ต้องหวงต้องห่วงอะไร เพราะมันไม่เป็นอะไร ให้เป็นมันก็ไม่เป็น เพราะมันไม่เป็นอะไรพอจะเป็นอะไร ถึงของเป็นก็จะต้องตายจึงไม่เป็นอะไร ของเป็นมาเพื่อจะเป็นเพื่อจะยึดจะถือจะหวงจะห่วงจะครอบจะครอง จะอยาก พอเป็นสิ่งนี้แล้วจบเลย เป็นคืออะไรเป็นตายเออดีเป็นตาย เป็นล่มเป็นนอน เออนี่เป็นนี่ดีนี่ เป็นนี่เป็นโพรง ไอ้พวกนั้นยังมายึดถืออีกโง่ใช่ไหม เป็นตายนี่เป็นตายดี ถ้าเป็นตายสบายไม่ต้องรับผิดชอบ ไอ้โง่นี่ก็มายึดอีก เป็นอันนี้ดีสุด อ้าว มึงเป็นอะไรมึงเป็นจักรจันทร์มึงก็ทุกข์เพราะมึงเป็นจักรจันทร์มึงเป็นจักรจันทร์มึงต้องหาผัวมึงหาเมียมึงหาลูกมึงมึงเป็นมึงก็ตาย เป็นอะไรไม่ได้หรอกจะไป เป็นในนี่ดีที่สุด ขนาดนี้เขายังมาบ่องมันยังเป็นนี่ขนาดนี้อ่ะ การตายแล้วก็ยังมาบ่องจะที่เอาอีกนี่นะนี่นะ ว่าหอมนะนี่นะ อ๋อไอเนี่ย ไอ้นี่เองไอ้ ตะไคร่น้ำไอ้ตะไคร่เนี่ยตะไคร่ต้น ตะไคร่ต้น โอ้ นี่ต้นใหญ่จริง ไอ้นี่เป็นเป็น
เมียมัน
ฮะ อ๋อต้นมันบินไปนู่นนี่
สองตัว
อ๋อมันบินไปหาอะไรดูดิดูดิมันเป็น เป็นไม่ได้นะ เป็นแล้วมันยึดมันถือมันหวงมันห่วง มันยึดมันคลองมันทุกข์จริงๆเป็น อือ อ๋อเนี่ย เขาละอะไรนะตะไคร้ต้นนี่คืออะไรนะ
ครับ
ตะไคร้ต้นใช่ไหม
ครับแต่ไข่ตน
โอ้เหนื่อยจริง เป็นอะไร มันจะต้องเป็นทุกข์เป็นยากเป็นลำบากเป็นเป็นเป็นแสนเข็ญ เป็นเหนื่อย เป็นพ่อก็เหนื่อยเป็นแม่ก็เหนื่อยเป็นผัวก็เหนื่อยเป็นเมียก็เหนื่อยเป็นพระก็เหนื่อยเป็นโยมก็เหนื่อย เป็นหมาก็เหนื่อยเป็นแมวก็เหนื่อยเป็นควายเป็นวัวก็เหนื่อย ที่ต้องทุกข์มัด เราไม่เป็นอะไรเบิ่งมันกินไม่ได้กันไงวะ ไอ้ที่ว่ามันเขาจะมันเป็นอย่างดีอะไรจะคนบ้านั่น เออเขาหลอกให้ไม่รู้ถูกสังขารหลอก สังขารหลอกให้เป็น
ปุญญาภิสังขาร
เออ บุญกับบุญหลอกด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่บุญจริงๆนะน่ะเป็นปรุงแต่งเอาเองนะ ว่าเองทำดีสุด เองเอาเอาเอาเครื่องผูกเขาก็ว่าดี ถึงเอาบ่วงผูกเขาก็ว่าดีเขาเอาบ่วงผูกเองก็ว่าดีนี่ เขารัดคออยู่ก็ว่าเขาดีนี่ ฮะ นาตีให้ตายจริงเลย โอ้ย อ๋อนี่เขาหาไม้จริงเลย หามาตั้ง หูช้างซ่อมป่าแดดจัด บ่อหูช้างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อ๋อต้นนี้เองนี่นี่บ่อหูช้างคือต้นนี้ นี่นี่ต้นใบใหญ่ๆเรียกบ่อหูช้าง โอ้ สิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ มีอะไร เครื่องประกอบเครื่องจินตนาการ เครื่องอาสวะจิตลืมเอาเหล่านี้ มีแต่เครื่องปรุงแต่งทั้งนั้น ปรุงแต่งเพื่อลวงตาคนลวงหูคนให้เชื่อ ลวงใจคนให้ลุ่มหลง โลกทั้งโลกเขาไม่ได้ลวงใครหรอก สังขารลวงตัวเอง สังขารลวงตัวสังขารเอง วิญญาณลวงตัววิญญาณเอง เวทนาลวงให้ถือเอง ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ ต้นนี้มันกล่องดีนะแต่ตายแล้วเด็กนี่ คอยเวลาแต่จะลงวิญญาณไม่มีแล้วนี่ใช่ไหม ปราศจากวิญญาณครองเสร็จแล้ว ไม่มีแล้วนี่ตายแล้วนี่ วิญญาณไปแล้วนี่ เดดสมอลลี่ ออกดอก แล้วออกผล แล้วออกลูก โอ้ ต้นยางยางเสี้ยนรหัสย้อนยุคกลาง ยางเสี้ยน เขาเรียกยางเสี้ยน ยางเสี้ยนยางแดงนี่แหละ ยางแด เกิดมาเพื่อย่อยสลายกลับคืนไปสู่สภาพเดิม สิ่งใดสิ่งมีความเกิดสิ่งนั้นมีการดับเสื่อมเป็นธรรมดา จะปรุงเท่าไหร่ก็ปรุงไปเพื่อความเสื่อม จะมีเท่าไหร่ก็มีไปเพื่อความเสื่อม มนุษย์เมื่อไม่เห็นความเสื่อมก็จะยึดว่าเป็นของจริงแท้แน่นอน จริงแท้แน่นอน จับจองให้อยู่พออยู่แล้วก็ยึด เป็นเจ้าของแล้วก็หวงแหน มันอยู่อย่างเนี้ย ถ้าคนยังไม่ถือเป็นเจ้าของ มันก็จะไม่ทุกข์พอไปถือไปแล้วทุกข์ทันที ทุกข์เพราะถือว่าเป็นเจ้าของ อากาศก็เหมือนกัน เราไม่ถือเป็นเจ้าของธรรมชาติเขากรองไว้อย่างดีมนุษย์ทำให้เหม็นมัดสกปรกมัด แล้วก็อยู่เป็นทุกข์แล้วก็ต้องสวมหน้ากาก เพื่อกรองมลพิษ อากาศเขาสะอาดอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขามึงก็ไปทำลายเขา ก็ทำลายตัวมนุษย์เอง มายึดมาครองมาถือมาหวงมาห่วง ดูทำไมเห็น นี่แหละมนุษย์จะอยู่กันแบบนี้คอยเวลาอย่างเงี้ยดูสิ คอยเวลาจะล่มสลายลงสู่ปัตตภีดล มันรัดมันรึงมันอย่างเงี้ยมนุษย์ผูกมัดรัดรึง เห็นไหม แค่เนี้ย ไม่ได้มันจะวางไม่ยาก เฮ้ยวิ่งเลย เฮ้เฮ้ เก่งเนาะ มาหากินอะไร เข้าใจว่ายึดสละเลยเนาะหมอก็โอ้ยแค่มีวิญญาณเขาอยู่ในป่า มันหาไม่ได้เพราะมันขาดไงตรงนี้ สถานที่วิเวกดีแต่ว่าคน มันก็ขาดปัญญาตัวเดียวเห็นไหม สัตว์มันก็เหมือนคนของป่า มันจะไม่เห็นความวิเวก มันจะไม่รู้จักเปรียบเทียบเพราะมันเหมือนสัตว์ไง มันติดข้องอยู่แล้วมันก็เห็นเห็น สัตตะคือติดข้อง มันติดคาอยู่แล้วมันจะเห็นอิสระไม่ได้เขาเรียกถึงว่าสัตว์ไง สัตว์ผู้ติดข้องติดคาอยู่ในวัฏฏะในโลกในกามโลก ติดนั่นแหละก็ติดแค่สองตัว ไอ้สัตตะก็ติดแค่ขี้กระดก สัตว์แต่มันไม่ติดอื่นหรอกนี่มันก็ติดแค่ของสองสิ่ง ที่ว่าสัตตะคือผู้คล้องเนี่ย มันจะคล้องอะไรคาอะไรถ้าไม่คล้องในรักถ้าไม่คล้องในทางทาง ถ้าไม่คล้องในสุขไม่คล้องในทุกข์ จะเอาก็คล้องสุขคล้องทุกข์อยู่เนี่ย เนี่ยดูดูมันรัดมันรึง ดูมันรัดรึงขึงเอาไว้แน่นหนาสาหัสสากันเห็นไหมเนี่ย มันรัดเขาไว้เอาเข้าไปรัดรึงเข้าไปห่วงเข้าไปพันเข้าไปผูกเข้าไปแน่นเข้าไป เอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตาย มันตายโอ้ย จะตายก็ไม่ตาย มันรัดเขาได้หาย